เขาไม่รู้ครับว่าผมเอาเงินไปทำอะไร แต่รู้ว่ามีผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก 8-10%ต่อเดือนประมาณนี้ครับไม่ได้สนใจ แค่มองว่าเป็นการลงทุนซื้อทองคำหรือว่าแบบทำการซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแรงกดดันมาจากการที่ผมกู้มาเทรดมากกว่า เพราะว่าให้ผมเอาเงินเก็บส่วนตัวผมมาเทรดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น ซึ่งตอนแรกเรามีความคิดว่าจะต้องใช้ทุนเยอะในการเข้ามาเทรดในตลาดนี้ถึงจะได้เงินเยอะ อันนี้คือ mindset ที่ผิดมากๆในตอนแรกผมก็เลยไปกู้มา 2 ล้าน ซึ่งแน่นอนครับว่าแรงกดดันมหาศาล พอเรากู้มาปุ๊บสิ่งที่เราคาดหวังคือกำไร เพราะดอกเบี้ยวิ่งตามใช่ไหมครับ คาดหวังกำไรคาดหวังทุนที่แบบโตขึ้น ทีนี้ในตลาดนี้พอเข้ามาด้วยความคาดหวังมีความกดดัน พอมีความกดดันเสร็จปุ๊บเทรดเสียทันทีครับที่บ้านรู้ครับว่าผมเทรดเสียไปทั้งหมดแล้ว ทุกคนก็stun ครับว่าจะทำยังไง แต่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าผมจะหาเงินนั้นมาคืนได้แน่นอน ก็คือชาตินี้ผมสามารถหาเงิน 2 ล้านได้ แต่อาจจะมาจากการทำงาน หรืออาจจะมาจากการที่กลับมาเทรดเพิ่ม อันนี้ก็ว่ากันอีกทีนะตอนนั้นนะครับ ซึ่งผมก็เลือกที่จะกลับมาเทรดเพิ่มจากทุนน้อยๆครับ เคยมีบางคนนะที่เทรดเสียจากตลาดนี้แล้วมีข่าวแบบ อยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ผมอยากให้มองอย่างนี้ครับว่า คือเรารับความกดดันด้วย pressure เงินที่เยอะ แต่ลองเปลี่ยนดูครับสมมติว่าเรารับความกดดันจาก pressure เงินที่น้อย เช่น 50 เหรียญ คุณเทรดเสีย 50 เหรียญแล้วชีวิตคุณแย่ขนาดนั้นไหม แล้วลองเปลี่ยนจากทุน 30 เหรียญ 50 เหรียญนั้นนะเป็น 50,000 เหรียญแสนเหรียญดู แล้วคุณจะรู้ว่าการเทรดในตลาดเนี้ยมันไม่กดดัน และมันสนุกด้วยซ้ำครับ สิ่งที่ผมอยากพูดก็คือความล้มเหลวของผมในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะได้ยินหลายครั้งแล้วว่าเอ้ยผมเทรดเสียมาก่อน 2 ล้านซึ่งผมก็พูดเหมือนเดิม 10 ครั้งก็พูดเหมือนเดิม100ครั้งก็พูดเหมือนเดิมนะครับคืออยากให้ทุกคนเห็นภาพว่าเงินเยอะไม่ได้หมายความว่าจะชนะตลาดนี้ เงินเยอะไม่ได้หมายความว่าจะแบบเทรดแล้วสบายใจมันคือเทรดด้วยกดดันด้วยซ้ำนะครับดังนั้นถ้าเราเริ่มจากทุนน้อยแบบผมที่ไม่ต้องไปเริ่มแบบเป็น 2-3 ล้านนะครับเราเริ่มจากทุนน้อย 50 เหรียญ100 เหรียญแล้วลองเทรดจากทุนน้อยไปเป็น 2-3 ล้านดูไหมผมจึงเตือนสติทุกคนตลอดนะครับว่าในตลาดนี้อย่าเอาเงินเยอะมาแลกเงินน้อยเลยครับให้เอาเงินน้อยมาแลกเงินเยอะใครก็ตามที่สอนคุณให้แบบเติมเงินเยอะๆเติมพอร์ตเยอะๆอย่าไปเชื่อครับเวลาคุณเทรดเสียจริงๆคนที่อยู่ข้างคุณคือใครครับคือครอบครัวคุณนะครับเขาหรือว่าโค้ชคนนั้นไม่ได้มาอยู่ข้างคุณนะคนที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั่นคือครอบครัวคุณนั่นคือตัวคุณนะครับเขาไม่ได้รับผิดชอบครอบครัวคุณดังนั้นอย่าไปเชื่อใครครับเชื่อตัวเองเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะครับเชื่อในวิธีคิดที่ถูกต้องดีกว่าครับคุณลองไปคิดดูว่าถ้าคนบอกให้คุณเติมเยอะทำไมถึงต้องเติมเยอะแล้วคนบอกให้คุณเติมน้อยทำไมถึงต้องเติมน้อยมองแบบนี้ดีกว่านะครับแค่เติมเยอะกับเติมน้อยผมเชื่อว่าคุณแยกแยะได้อยู่แล้วว่าแบบคนที่อยากให้เติมเยอะกับคนที่อยากให้เติมน้อยเนี่ยเพราะอะไร